สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน ของตัวเองครับ ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเอง ผู้ใหญ่บ้านขับรถผ่านครับผู้ใหญ่บ้านยางน้ำอ้อมตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ มา เล่นบ้านอีกแล้วครับ สองสามวันแล้ว มาเจอ ทีมงานของ คุณลุงคุณป้าครับ เอารถเกี่ยวมาไว้ นี่รถเทรลเลอร์ล็อกกี้ เอารถเกี่ยวมาไว้แล้วก็ รถเกี่ยว ไทยเสงยนต์การเกษตรนะครับ เดี่ยวทรนง ซึ่งคุณป้าผมเนี่ย มีรถเกี่ยวอยู่หนึ่งคัน นี่บ้านหลังนี้ บ้านของเสี่ยต้น เทรลเลอร์ล็อกกี้ ถอดหางเรียบร้อยครับ ก็มาเอาเทรลเลอร์ไปให้ เสี่ยภพนะครับเสี่ยภพคันที่ รถแบ็คโฮ โคเปโก้ เอช เค หนึ่งสองศูนย์นะครับที่ไปกู้ทำภารกิจกู้รถเกี่ยวข้าว ไทยเจริญติดลมอยู่ที่อำเภอกระสัง ตอนนั้นนะครับ ที่ร่วมมือกับ พี่ รถขุดซูมิโตโม่ หนึ่งสามศูนย์ของป๋าป๋าแหนบ นะครับคันนั้นแหละครับ เขาจะเช่ารถเทรลเลอร์คันนี้ไป เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับอัตราค่าเช่า ย้ายเทรลเลอร์ เช่าย้ายก็คือเขาจะดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง ก็จ่ายให้กับเจ้าของรถเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนฝั่งนี้ครับก็จะเป็นรถ ดัม เดก้าของเสี่ยต้น ถ้าใครจำได้ มันก็จะคู่กันกับ รถดัมเดก้าของ คุณลุงของผมอีกคันหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นสายเมาถึงจะรู้จักนะครับ สายเมาสองคัน ถ้าบอกว่า เป็นใครเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ถ้าบอกว่าเป็นสายเมาคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยครับ ถอยออกมาครับ ทางแคบครับ ถอยลำบากนิดนึง โอ้เสียงอะไรเอ่ย ทำไมมันเสียงอย่างนี้ เสียงเหมือนอะไรขัดขัดติดติดเลยครับ เสียงเกียร์มันขัด เป็นยังล่ะ
ใช่
ฮะ
ไปแล้วพักเหมือน
เหมือนอะไรมันขัดอยู่สักอย่างหนึ่งครับ
ใช่เพื่อใช่ ใช่ แกมาจากไหน
เป็นยัง เฟืองท้ายครับ ยกด้ามไว้ว่า ถึงว่ามันขัดขัด
วัน
อ้าว
ว่าเสียงอย่าง
แล้ว ตอนมาจอดมันเป็นอะไรไหม
บอกมันมาจากกันนี่แล้ว
มาจากไหน
จากกัน มึงเขาบ่มี
ออกไปไม่ได้ครับ ถอยมาได้นิดหน่อย เหมือนมันมี เป็นอะไรสักอย่างนะครับอยู่ที่ เสี่ยต้นเขาบอกว่าเฟืองท้ายไปแล้วเขาว่าอย่างนี้ อาการเป็นอย่าง
มันดังอย่างมันดัง
ฮะ
กากบาทดิ เฮ้ย กากบาทมันแตก
แล้วก็ว่าว่านี่นะ แม่เหรอครับเพิ่นขับเอง นี่มันขัดเลยนะ จานจานไม่สีบด
ติดแน่นเลยเนาะ ติดแน่นเลยครับ
มันกากบาทมันแตกสิ
บ่
เข้าเข้าคุณ
กากบาทบ่แตก
เอาไม่รู้รอนะ
หมุนบ่ขยับเลย
ฮะ
เจ้าค่าเกียร์ไว้ติ
เอาไม่รู้รอ
ตั้มไม่นุนล้อแน่ตั้ม
ซ่อมไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย
ตอนนี้ครับก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มันคอยไปน้ำก้นมือเศร้าก็ได้ครับ ให้มันเฮ็ดรถแล้วมันคอยไปน้ำก้น ไปน้ำตัวเนาะ เอา แล้วผู้ใดสิมาขับรถนี่ไปอีก กูต้องไปย้ายรถให้เพิ่นย่ามเศร้าอื่นเศร้าน่ะ
อาจจะเป็นกับตัวนี้ก็ได้ครับ เบรกมือครับ
เป็นมองนี่แหละนี่เป็นมองนี่แหละ
มีรอยแตกอยู่นิดนึง แล้วก็รอยถูครับ
มึงจะไปน้ำกูผู้ใดส่งมาเอารถนี่อีกแล่นไปแล่นมา
อาจจะเป็น ชุดเบรกมือก็ได้อาจเบรกมืออาจจะหลุดก็ได้มันเหมือนมัน ติดติดขัดขัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอเคโอเค ท่านี้ก็ได้ เดี๋ยวพาไปได้เอามา
โอ้ งานเข้าเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เสี่ยยุทธนะครับพ่อของเสี่ยต้นเนี่ยจะถอดดู แต่ผมคงไม่ได้ไปดูด้วย ก็จะต้องคง ต้องเอาไปเฉพาะคันเดียวครับ รถเทรลเลอร์คันนี้ ปลายทางก็บ้านสวายจีกครับตำบลสวายจีก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หรือว่าบ้านสวายจีกตำบลหนองปือก็ไม่รู้นะ ขึ้นรถแล้วครับ นี่ยัง เอาละครับไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ ฤดูกาลวิ่งดินปีหกสี่ ไปเป็นรถเช่าของทีมงานเสียภพ ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แถวแถวสี่แยกละกา โอเคครับคันนี้ก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวกันใหม่ครับ สวัสดีครับ